ตอน กินข้าวไม่เยอะ
อ่ะตอนนี้เพื่อนเข้ามาทั้งหมดสี่สิบคนนะครับเราชื่นชมห้องนี้นะดีมากเลยที่เข้าเรียน เดี๋ยวดูก่อนว่าพรุ่งนี้พวกเราจะสอบได้ไหม
เออ
ก็ตั้งสามสิบเก้าคน
เออสามสิบเก้าคน
มันเยอะมาเยอะกว่าปกติอีกนิด
เยอะกว่าปกติละเยอะผิดปกติ
ได้ครับ
ใช่ค่ะปกติปกติแค่ประมาณยี่สิบกว่าคนเองพ่อ
ครับเยอะผิดปกติมาก
ปกติยี่สิบคนแสดงว่า สงสัยเพิ่งตื่นเพิ่งตื่นในเวลานี้
พัฒนา พัฒนา
เอาเลยเลย
ใส่แม่ตีครับ
สอบวันไหนนะคะ
ไม่เข้าเรียน
โดนบ่นไม่เข้าเรียนไม่เข้าเรียนบ่อย
โดนบ่นไม่เข้าเรียนบ่อย
<laughs>
อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูในเนื้อหาในบทประพันธ์กันนะครับในเนื้อเรื่องพันท้ายนรสิงห์เมื่อกี้ เราก็ดู วิดีโอแล้วแหละอาจจะพอเข้าใจเนื้อเรื่องได้บ้าง นะอ่ะมาดูบท
กระตุ้นหนึ่ง
บทแรกเลยนะครับ หน้ายี่สิบเจ็ดนะครับเดี๋ยววันนี้มีคำถามเช่นเดียวกัน นะเขาบอกว่าตัวละครแรกที่โผล่มาเลยนะครับสันเพชรที่แปดเจ้าคนนี้ก็คือ เมื่อกี้ที่เขาบอกคือพระเจ้าอะไรนะจำได้ไหม
พระเจ้าเสือ
เออพระเจ้าเสือนะครับคนเดียวกัน พระเจ้าเสืออ่ะคุณครูเขียนให้นะครับนักเรียนเขียนลงไปในหนังสือเลยก็ได้นะครับ พระเจ้าเสือหรืออีกชื่อหนึ่งที่เรียกว่าพระเจ้าสันเพชรที่แปด นะรู้สึกสันเพชรจะเขียนผิดสันเพชรน่าจะเป็นยอหญิงนะเออสันเพชรที่แปดเจ้าอยุธยาคือกษัตริย์ของอยุธยานั่นเอง นะครับเสด็จประพาสทรงป่า เดี๋ยวมีคำถามเนี่ยมีคำถามแล้ว คุณครูจะถามคำนี้นะครับทรงป่าแปลว่าอะไรใครตอบได้ขอคนที่พิมพ์ตอบคนแรกนะ ไปต่างถิ่นยังไม่ถูกอ่าคนที่ตอบถูกคนแรกคือคณาทิพย์นะครับเสด็จประพาสทรงป่าไอเนี้ยประพาสเนี่ยมันคือว่าประพาสคือไปเที่ยวใช่ไหม ไปเที่ยวประพาสแปลว่าไปเที่ยวหรือไปต่างถิ่นนั่นแหละถูกต้องแล้วแต่ทรงป่ามันคือไปตกปลานั่นเองนะสมัยก่อนเนี่ยกษัตริย์ มีเวลาว่างนะครับมีเวลาว่างมากก็ ล่องเรือ เป็นเรือขบวนเรือพระที่นั่งเนี่ยนะครับล่องเรือไปตกปลานั่นเองนะอ่ะคนที่ได้คะแนนคือคณาทิพย์นะครับคณาทิพย์บวกหนึ่งนะ เสด็จประพาสทรงปลาปากน้ำ ร่องเรือตรงนี้ครับดอกจันไว้มีมีในข้อสอบ นะจำไว้ดีๆล่องเรือเอกชัยมาอันนี้คือชื่อเรือพระที่นั่งนะครับเรือเอกชัยเนี่ยคือชื่อชื่อเรือพระที่นั่งอ่ะครูโยงเส้นมาตรงนี้แล้วกัน อ่ะเรือเอกชัย นะ เรือพระที่นั่งเอกชัย ล่องเรือเอกชัยมา ถึงโคกขามพ่อ ถามตรงนี้ ลองเดาซิว่า โคกขามเนี่ย ถึงโคกขามเนี่ยมันคืออำเภอ อำเภอโคกขาม ลองเดาซิว่าอยู่จังหวัดอะไรเมื่อกี้ที่เขาบอก โคกขาม สมุทรปราการยังไม่ถูกครับ ใกล้เคียงละ
อยุธยา
อยุธยาใกล้เคียงละ
บุรีรัมย์
คลอง
สุโขทัยปะครับพ่อ
สาคร
สมุทรสาครอ่ะมีคนตอบถูกแล้ว
สาคร
คนที่ตอบถูกคืออังคณา เลขที่เท่าไหร่อังคณา อังคณาเลขที่สี่สิบหก
ผมตอบถูกแต่ผมพิมพ์ผิด
เออ นะครับ
นะ
ผมพูดเฉยๆครับพ่อผมไม่ได้พิมพ์
อ่ะ เขียนไว้ด้วย อำเภอ อำเภอโคกขามนะครับ จังหวัด จังหวัดสมุทรสาคร อ่า
ผมพิมพ์ผิดนะพ่อ
มีในข้อสอบเช่นเดียวกันนะ
อืม
จังหวัดที่ติดโควิดเยอะๆเลยตอนนี้นะครับ สมุทรสาคร
พิมพ์ผิดอะไรอีก สมุทรสาคร แบบ
สมุทรสาคร คลองคด โขนเรือค้ำ ขัดไม้หักสลาย คือทำไมตอนนี้ พระเจ้าเสือก็
โดนกิ่งไม้ครับ
ล่องเรือไปใช่ไหม ด้วยความที่คลองเนี่ยมันมีความคดเคี้ยวมากนะครับ ทำให้
เลี้ยวเยอะ
พันท้ายนรสิงห์เนี่ยที่เป็นนายท้ายเรือเนี่ยทำไมครับ
อืม
ไม่สามารถเอ่อบังคับ
ควบคุมยากครับ
คุมเรือยาก
เรือได้ ทำให้เรือพระที่นั่งเนี่ยก็ไปชนกับอะไรครับ กิ่งไม้เอ่อกิ่งไม้ขนาดใหญ่
กิ่งไม้ขนาดใหญ่
ไม้ขนาดใหญ่
นะครับแล้วก็ทำให้หัวเรือเนี่ยหัก ลงนั่นเอง นะ สมัยก่อนก็คือตามกฎมนเทียนบานเนี่ยเขาบอกว่า ผู้ใดที่ทำข้าวของของพระมหากษัตริย์เสียหายเนี่ย คนนั้นจะต้องถูกประหารชีวิตโดยทันที นะ เพราะนั้นมีใครจะอยากไป รับใช้พระมหากษัตริย์ไหมเนี่ย สมมติทำแก้วน้ำแตกอย่างเงี้ย เอานิ้วไปตัด
ตาย
เอานิ้วไปตัดหนึ่งนิ้วอย่างเงี้ย หัวเรือหักใช่ไหม เอาหัวมันไปตัดคืนด้วย เออ อย่างเงี้ยนะครับ
ทำดินสอหัก
เออ ทำดินสอหัก
หักมือ
หักฟันมาซีกหนึ่งอย่างเงี้ย <laughs> โหดร้ายเกิน
โอ้หนูไม่เป็นหรอก
นะ เออ
ผมไม่เป็นข้ารับใช้แน่อันตรายจัง
อ่า ต่อมานะครับ บทต่อมา บทที่สอง พันท้ายตกประมาทสิ้นพันท้ายก็คือใครเนี่ย
พระ
ทำไมมันขึ้นอย่างนี้เนี่ย
พระเจ้าเสือ
พันท้ายนรสิงห์
พันท้ายนรสิงห์
เดี๋ยวนะ ทำไมมันเป็นแบบนี้ เดี๋ยวขอออกก่อน
มันมีเส้นอะเส้นสาย
เออ มันมีเส้นเอาใหม่ เข้าใหม่ มันรวนนะครับ คอมครูก็เก่าละ คนก็แก่ละ <laughs> อ่า พันท้ายตกประมาทสิ้น พันท้ายก็คือ พันท้ายนรสิงห์เออนะครับ
พันท้ายนรสิงห์
พันท้าย
เห็นดังนั้นใจประหม่าไม่ใจประหม่า
ใครที่อ่านคำแปลก่อนเราก็จะไอ้นี่ จะตอบคำถามครูได้ ตกประมาทสิ้นคืออะไร ตกประหม่าก็คือ
ตกใจอ่ะ
เออ ตกใจนะครับ ด้วยความที่บังคับเรือไปชนกับขอนไม้แล้วนะครับ พันท้ายก็เลยตกใจนะครับ ก็เลยหยุดเรือลำนั้นนะครับ พอหยุดเรือเสร็จก็ขึ้นจากเรือพระที่นั่งขึ้นไปบนฝั่งนะ แล้วก็รู้เลยว่าเมื่อตนเองทำโขนเรือหักแล้วเนี่ย ตนเองจะต้องถูกลงโทษตามกฎมนเทียนบานก็คือโทษอะไรครับ ประหารชีวิตเท่านั้นใช่ไหม
ประหาร
โดดจากเรือทูลอุทิศโทษร้อง โทษในที่นี้ก็คือโทษอะไร โทษ โทษ โทษประหารนั่นเอง พันท้ายนรสิงห์ผิดบทฆ่าเสียเทิน อ่ะคุณครูถามคำนี้ คำว่าบท บทฆ่าเสียเทิน บทในที่นี้หมายถึงอะไร บท ใครตอบถูกก่อน บทในที่นี้หมายถึง บทบัญญัติหรือบทอะไร บทขอร้อง ยังไม่ถูก บทในที่นี้ถึงหมายถึงอะไรที่เขาบังคับใช้ เออ กฎ ถูกต้องครับ อ่ะ คนที่ตอบถูกคนแรกก็คือคุณานนท์ อ่ะ คุณานนท์บวกหนึ่งคะแนน คุณานนท์เลขที่สอง
ถูกเหรอครับพ่อ
ถูกครับ บทในที่นี้ก็คือ
มันคือกฎ
บทก็คือกฎนะ กฎหมาย กฎหรือที่เรียกว่ากฎมนเทียนบานนะ มนเทียนบาน นอนเนน เทียน กฎมนเทียนบาน
ตอบถูกเหรอครับพ่อ
ถูกต้องครับ กฎมนเทียนบานที่ได้ระบุไว้ก็คือทำไมครับ ต้องถูกตัด
ประหาร
ประหารชีวิตเท่านั้นตัดหัวใช่ไหม เออ พันท้ายนรสิงห์ก็เลย
ครับ
ทูลขอพระราชทานโทษประหารนะครับ ให้พระเจ้าเสือเนี่ยประหารชีวิตของตนเองตามกฎมนเทียนบานนะครับ แล้วก็
เพื่อให้ไม่ให้กฎอันนั้น
บอก บอกพระเจ้าเสือว่าให้เอาหัวของตนเองเนี่ยไปตั้งไว้คู่กับโขนเรือที่ตัวเองทำหักนะครับ ไปตั้งเป็นศาลเพียงตานั่นเองนะ ศาลเพียงตาทำไมเขาถึงเรียกศาลเพียงตา เพราะว่ามันมีความสูงเพียงแค่ตา เขาเลยเรียกว่าศาลเพียงตา เออ เพื่ออะไร เมื่อกี้ที่เพื่อนบอกก็ถูกต้องก็คือเพื่อรักษา
กฎให้นะ
กฎ ประเพณีตามธรรมเนียมประเพณีที่เขาปฏิบัติสืบต่อกันมานะครับ ไม่ให้ผิดกฎธรรมเนียมประเพณีนั่นเองนะ
สืบหายไป
ใช่ คู่เส้นคำสาร คำเนี่ยเป็นเหมือนคำอะไรนะ ที่คุณครูบอกคำอะไรโทษนะ โทโทษ ตามจริงเส้นในที่นี้มันถือมันหมายถึงว่าอะไร เส้นไหว้ใช่ไหมเส้นไหว้
ค่ะ
เออ มันเป็นไม้เอก แต่มันต้องการเปลี่ยนให้เป็นไม้ ไม้โทนั่นเอง
โอ้
เออ นะครับ อ่ะบทนี้คนที่ได้คะแนนไปมีคนเดียวมีคุณานนท์ นะ อันนี้คำแปลก็ตามนี้เลย ถ้าเราจะอ่านทีหลังก็มาอ่านได้นะครับ ต่อมา คำถาม บรรทัดแรกเลย ภูบาลในที่นี้ หมายถึงใคร ภูบาลบำเหน็จให้โทษถนอมใจหนอ พระมหากษัตริย์ อ่ะ คุณครูถามใหม่ พระมหา มันภูบาลเนี่ยมันแปลว่าพระมหากษัตริย์ แต่ในเรื่องเนี่ยหมายถึงใคร เออ <laughs> เหมือน เหมือนเบญญาภารู้เลย สมเด็จพระเจ้าเสือเออ
ก็ใช่อะพ่อ
สามสิบสี่ค่ะ
อ่ะคุณครูให้เบญญาภานะครับ เบญญาภา สามสิบสี่ ถูกต้องนะครับ ภูบาลในที่
เมื่อกี้เกือบส่งพระเจ้าเรือไปแล้ว
ในที่นี้ก็คือพระเจ้าเสือ
เมื่อกี้เกือบส่งพระเจ้าเรือไปแล้ว
นะ เออ พระเจ้าเสือ
พระกรุณาอภัยโทษ
เออ ภูบาลบำเหน็จให้โทษถนอมใจนอ นะครับ สมเด็จพระเจ้าเสือก็เห็นว่าสิ่งที่พันท้ายนรสิงห์ทำเนี่ย มันทำด้วยความตั้งใจไหม มัน
ไม่ตั้งใจมันเป็นอุบัติเหตุ
ไม่ได้ตั้งใจเออ มันเป็นอุบัติเหตุนะครับ ก็เลย ทรง อภัยโทษให้พันท้ายนรสิงห์ นะครับ
แต่พันท้ายไม่ยอม
โทษถนอมใจนอคืออภัยโทษนะ ฟันไม่ยอมอยู่ยอมมอดมวย แต่ในขณะนั้น พันท้ายนรสิงห์ ยอมให้
ไม่ยอม
ยอมไหม
ไม่ยอมฮะ
เออกับเห็นว่า มันไม่ควรจะได้รับ
เพื่อรักษาประเพณี
อภัยอภัยโทษนะครับ ก็เลย ยืนยันที่ว่าจะให้ พระเจ้าเสือเนี่ย ประหารชีวิตโดยการตัดศีรษะตนเองให้ได้ นะ แต่ พระเจ้าเสือก็ได้เสนอข้อแม้พิเศษ ก็คือพระโปรดเปลี่ยนโทษปลอม ก็คือสร้างโทษจำลองขึ้นมาโดยการ ฟันรูปรูปในที่นี้ก็คือรูปอะไรครับ รูป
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 พระเจ้า
รูปปั้นเองเออรูปปั้นรูปปั้นดินนี่แหละ
พันธะ
นะครับพระเจ้าเสือก็เลยสั่งให้ทหาร องครักษ์ต่างๆเนี่ยปั้นรูปปั้นดินที่เป็นคนขึ้นมานะครับเปรียบเสมือนเป็นตัวแทนพ่อคือตัวแทนเออรูปปั้นตัวแทนรูปปั้นแทนรูปปั้นพันท้ายนรสิงห์แทนแล้วก็ให้
พันท้ายนรสิงห์
ทหารเนี่ยฟันไปที่ หัวของรูปปั้นนั้นแทนเออแต่พันท้ายนรสิงห์เป็นไงยอมไหมครับ
ศีรษะ ไม่ยอมก็ยอม
เออไม่ยอมก็ ขอเหมือนเดิมนะครับ ขอให้ประหารชีวิตตนเองเป็นครั้งที่สามนะครับ โดยการ
เพื่อรักษา
ตัดศีรษะ ตนเองเพื่อให้พระมหากษัตริย์เนี่ย รักษาตาม
ประเพณี
ประเพณี
กฎอะไรสักอย่าง
ขนบธรรมเนียมประเพณีที่ปฏิบัติกันมา ถ้ากษัตริย์ไม่รักษากฎ ประชาชนเป็นยังไง เชื่อถือได้ไหม
ก็จะไม่สนใจกฎ
เออ ประชาชนก็จะไม่เชื่อถือไม่ไม่ศรัทธามีข้อครหาถูกต้องนะ
มีข้อครหา
อ่ะกษัตริย์พูดไปแล้ว แต่ทำไมถึงกลับคำพูดได้อย่างเงี้ยนะครับ ไม่รักษาคำพูดนั่นเอง นะ ฉะนั้นข้อนี้มีใคร ได้คะแนนมีคะแนนเดียวก็คือ ใครนะเออเบญญาภานะครับ
ไม่อยาก
อันนี้ตามที่แปลก็คือสมเด็จพระเจ้าเสือทรงพระกรุณาอภัยโทษ แต่พันท้ายนรสิงห์ไม่ยอม นะครับ กับ ว่าให้ตัดศีรษะตนเองเสียเถิด แม้พระองค์จะให้ปั้น ดินเป็นรูปตัวแทนขึ้น แต่ก็และให้ตัด รูป ปั้น ตัดหัวรูปปั้นนั้น แต่พันท้ายนรสิงห์ก็ไม่ยอมบอกว่ามันจะผิดราชประเพณี นะ สุดท้ายเป็นยังไงครับ บทสุดท้ายจบแล้วเนี่ย <laughs> แป๊บเดียวเอง ภูมิเอาถามคำเดิม ภูมิ ในที่นี้หมายถึง กษัตริย์ ในเรื่องนี้คือใครเอาเหมือนเดิม <laughs> เบญญาภาเร็วมาก พระเจ้าเสือ เออ อีกแหละอ่ะบวกให้เบญญาภาเหมือนเดิม นะครับ
โอ้ยนาง
ภูมิในที่นี้ก็คือ
คัดลอก
เออ พระเจ้าเสือคนเดิม
ลอกอะไรพิมพ์สดๆเลย
พระเจ้าเสือนะครับ ภูมิปลอบกับตั้งบรรลัยขอพ่อ เป็นไง
เจ้าตรัสเฉย
เออ พระเจ้าเสือด้วยความที่ไม่อยากประหารพันท้ายนรสิงห์ก็ หาข้ออ้างต่างๆนานาเพื่อที่จะให้ไม่ต้องประหาร แต่สุดท้ายพันท้ายนรสิงห์ยอมไหมครับ ไม่ยอมอยู่ดี อยากให้ กษัตริย์รักษาประเพณีไว้นะครับ สุดท้ายพระเจ้าเสือก็เลยต้อง จำสั่งเพชฌฆาตฟัน ฟาดเกล้า อ้าวถามคำนี้ เกล้าแปลว่าอะไร เกล้าแปลว่าอะไร
หัวครับ
หัว ถูกต้องครับ คณาทิพย์พิมพ์คนแรกนะ คณาทิพย์พิมพ์คนแรก อ่าคณาทิพย์เลขที่หนึ่ง ฟาดเกล้าก็คือหัวนะ สั่งเพชฌฆาตก็คือมือประหาร ในในเนื้อเรื่องที่เราฟังเมื่อกี้เขาบอกประหารในช่วงตอนไหน ในช่วงเช้าวันรุ่งขึ้นใช่ไหมเออ
วันที่
วันถัดไป
เรม
เออ
สามเดือนเริ่มเพศวันที่แรมเก้าเดือนสาม
จริงไหมเนี่ย
วันขึ้นเก้าหรือไม่ก็แรมเก้านี่แหละ
เออนั่นแหละนะครับ ก็สั่งประหารชีวิต
เดือนสาม
เก้า
โดยสั่งเพชฌฆาตประหารตัดศีรษะในวันถัดไปนะครับ แล้วก็ทำตามที่พันท้ายนรสิงห์ขอคือนำโขนเรือใช่ไหม กับหัวเนี่ย หัวพันนี่คือศีรษะ หัวก็คือศีรษะ ศีละสะ ศีละสะกับโขนเรือที่ทำหักไปทำไมครับ เส้นที่ศาลแลไปทำเป็นอะไร
ต่อกันเหรอ
ไปสร้างเป็น สร้างศาลไว้ นี่นะครับ เป็นสร้างศาลที่เรียกว่าศาลเพียงตา รูปด้านล่างเนี่ยเห็นไหม เอาหัวกับ เอาศีรษะของพันท้ายนรสิงห์ที่ถูกตัดเนี่ยไปตั้งคู่กับโขนเรือที่ ทำหักไว้ นะครับ เพื่ออะไร เพื่อไว้เป็น เกียรติคุณนะครับ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์แห่งความอะไร สัญลักษณ์ของ
ซื่อสัตย์
ความซื่อสัตย์นะครับ ในการที่รักษากฎธรรมเนียมประเพณีไว้เพื่อ รักษาเกียรติของพระมหากษัตริย์ด้วยนะครับ เห็นไหมศาลสืบกิตติคุณเขาคติไว้ในสยาม เห็นไหมจนเรื่องสุดท้ายนี้ มันเป็นเรื่องจริงนะครับ เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในสมัยอยุธยา นะ ตามจริงเนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ยพระเจ้าเสือกับ พันท้ายนรสิงห์เนี่ยท่านเป็นเพื่อนสนิทกันนะครับ เป็นเพื่อนสนิทกันเคยชกมวยด้วยกัน นะ แล้วพระเจ้าเสือเนี่ยก็เห็นว่าพันท้ายนรสิงห์เนี่ยมีความ เก่ง มีความสามารถในการต่อสู้ก็เลยเอาพันท้ายนรสิงห์เนี่ยมาเป็นทหารท้ายเรือ นะครับ ก็เลยรับใช้กันทำงานมาด้วยกันตลอดนะครับ จนสุดท้ายก็มีเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้น ขี่เรือไปชน
จบเลย
นะครับ แล้วก็ สุดท้ายก็ต้องตัดศีรษะเหมือนตัดศีรษะเพื่อนตัวเอง
หมดเวลาตรงเป๊ะเลยค่ะ
เออ ครับ อ่ะ ก็จบไปสำหรับเรื่องพันท้ายนรสิงห์นะครับ
นรสิงห์
สิ่งที่จะออกข้อสอบคือตรงนี้นะครับ เนี่ย ตรงไหนล่ะ ตรงนี้ครูบอก
ตรงไอ
โคกขามเออ
เรือเอกชัย
เรือเอกชัยใช่ไหม พระเจ้าสรรเพชญที่แปดชื่ออะไรเนี่ย เออ ชื่อเดียวกันนะครับ ทำ พยายามทำความเข้าใจตัวละครให้ถูกนะมีชื่ออะไรบ้าง อำเภอโคกขามสรุปจังหวัดอะไร สมุทร
สมุทรสาคร
สาครเออเรือลำนี้ชื่อเรือเอกชัยนะครับ
สมุทรสาครค่ะ
เนี่ย นะ ก็ไปอ่านทบทวนทั้งสองเรื่องนะ เดี๋ยวในคาบหน้าพรุ่งนี้แหละ น่าจะ พรุ่งนี้น่าจะให้สอบ เลย จะได้ไม่ลืมนะครับ แต่ก่อนตอนสอบก็อนุญาตให้ดู PowerPoint ได้ นะครับ อ่ะ โอเคนะครับ สำหรับคาบนี้มีใครมีถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ คาบนี้ก็ไม่มีงานเหมือนเดิมนะครับ เรียนกับครูสบายๆ
พ่อเทอมนี้เราจะต้องมีงานอีกมีงานเพิ่มอีกไหมพ่อหรือว่า
มีมีงานอีกเดี๋ยวจะมีงานอีกชิ้นหนึ่งเดี๋ยวจะพยายามปรับงานให้ง่ายๆ
โอเคครับ
โอเคครับถ้าไม่มีใครมีอะไรสงสัยนะครับก็ ขอจบ การเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับครับ
พ่อคะ ก่อนสอบพ่อจะเออแบบว่าทบทวนบทเรียนไหมคะ
เพราะว่า
อยากให้ทบทวนไหม
อยากค่ะ
ทบทวนค่ะ
เอองั้นงั้นก็เดี๋ยวทบทวนให้งั้นพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวทบทวนแล้วก็เดี๋ยวจะส่งลิงก์ข้อสอบให้ละกัน
อยากครับ
มีกี่ข้อคะ
จริง
มียี่สิบข้อครับ
ๆผ่านกี่คะแนนครับ
ผ่านก็ควรจะเกินครึ่งครับเกินครึ่งคือผ่านแต่ตามจริง
หกสิบเปอร์เซ็นต์
ถ้าเราส่งงานเนี่ยมันจะไม่ตกอยู่แล้วนะเดี๋ยวก็จะมีงานมาช่วยด้วยแต่ถ้าเป็นคะแนนสอบอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะ ถือว่ามันหนักมันเป็นคะแนนที่มากเกินไปเออ มันคะแนนสอบอย่างเดียวแล้วแบบไม่มีคะแนนงานช่วยเราตกมาก็คือตกอย่างเดียวไง อ่ะโอเคนะครับงั้นเจอกันคาบต่อไป
เราจะได้เปิดเรียนวันไหนคะ
น่าจะยาวเลยครับอีกนาน
ผมว่าเลื่อนอีกอะผมว่าเลื่อนไปยาวๆเลย
อืม
เทอมสองเราจะได้เปิดไหมคะ
ไม่น่าจะได้เปิด
ว้าย
เออยาวไปยาวไป
ลืมเพื่อนกันหมดแล้ว
ครูก็ลืมหน้านักเรียนหมดแล้วเนี่ย
เจออีกทีเปิดเทอมมสาม
เออ
Work
ครับ
เจออีกทีกันยาม
work from home
ไม่ไม่
สาม
เจออีกทีเจออีกทีจบปัจฉิมมสามแล้ว
ยาวๆ
<laughs>
เจออีกทีรับเงินนั้นแล้วงับรับเงินคนแก่